อ่ะโอเคอัดละ ก็คลิปนี้จะมา เป็นวิทยาทานอีกแล้วบอกกับทุกคนที่อยากซ่อมนะว่าอย่าซ่อมเองเลยยิ่งเคสนี้ยิ่งหนักเลยอ่ะให้ดูก่อนเดี๋ยวถือนิ่งๆให้ดูก่อน เป็นอย่างนี้นะครับก็ ทำไมเราถึงต้องต่อสายนะอันนี้ก็บอกตรงว่าเคสเนี่ยยากที่สุดตั้งแต่เคยซ่อมจอยมาเพราะว่าอะไร คนที่ซ่อมไม่เป็นเขาเอาไปซ่อมเนี่ยเขาซ่อมเองเขาตัดออกสังเกตดีๆ เขาตัดแผ่นปริ้นออกอ่ะเดี๋ยวผมจะคาภาพนิ่งไว้ ให้ อยู่เฉยๆอ่ะสังเกตสิ นี่ไม่เท่ากันอ่ะถ้าเป็นบอร์ดที่มันดีๆมันก็จะ ไม่ถูกตัดใช่ไหมอ่ะดู เนี่ยเขาไปตัดออก ไม่รู้ตัดทำไมเหมือนกันนะก็ อ่ะทีนี้เดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้ว ฝีมือไม่ธรรมดานะฮะชมตัวเอง ก็เดี๋ยวจะมาเทสตัวปุ่มให้ดูนะว่ามันใช้ได้หรือยังนะ โอเคก็เสียบสายเข้าไป เดี๋ยวขอต่อแบตแป๊บนึง บอกเลยเคสนี้อย่าซ่อมเองนะเพราะว่าจริงๆจากเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากอะแล้วคือซ่อมไม่เป็นไม่เข้าใจจะไปตัดบอร์ดทำไมตัดบอร์ดคืออยากแค่เอาส่วนที่มันเสีย ที่อันนี้น่าจะเสียฝั่งซ้ายขวา ทิศเดินทิศแนวนอนอะ ซ้ายขวา ของตัวล่างของตัวขวานะครับ ก็คือเคสเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตัดเลยแต่ไปตัดทำไมไม่รู้นะ ตอนแรกเปิดไม่ติดด้วยไฟไม่มาด้วยโอ้โหช็อตไปหมดนะตอนนี้ติดแล้วนะครับโอเคมา จอย PS5 นะเดี๋ยวเราจะมา test กันปุ่มอนาล็อก เดี๋ยวซูมเข้ากันไฟมัน โอเค อ่ะนี่นะฮะ ที่มันเสียคือทิศซ้ายขวา อ่ะโอเค นี่ซ้ายขวา ขึ้นลง อ่ะหมุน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 เอาวาดรูปวาดรูป คือ เคสแรกตอนแรกมาเนี่ยโอ้โหหนัก ใช้ไม่ได้เลยนี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไม่ได้เสียนะฝั่งซ้ายปกตินะ ก็คลิปนี้อยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า อย่าซ่อมเลยหมายถึงซ่อมเองอ่ะอย่าซ่อมเองเลย สงสารเถอะคือจอยมันก็มีหัวใจ นะถ้าเสียก็ ส่งช่างเถอะนะครับคือเคสอย่างเงี้ยถ้าฝืนแล้วมันไปต่อไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับฝืนทนไปมันเสียเวลานะครับก็เดี๋ยว เคสนี้จะประกอบกับจอยเข้าที่เดิมแล้วนะครับคือตอนแรกมานะเดี๋ยวผมจะพอดรูปไว้สนิมก็มีนะฮะความชื้น บอร์ดนี่บอกเลยสภาพเละมากนี่แต่ดูฝีมือนะฮะ นี่ไม่ธรรมดา ก็ใครสนใจส่งซ่อมนะครับเคสนี้ก็ ทำได้นะครับผ่านฉลุยเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ ไปละ